เป็นไงบ้าง
ไม่สบายดีครับ
ปล่อยให้อยู่อย่างเงี้ยแก้มเป็นยังไงบ้าง
หนักมาก เหมือนเหมือนนอนโซฟา
เนี่ย ก็แกนอนไงแก้มเขารับน้ำหนักแกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสงสารรุ่นพี่ทั้งสองคนมากรุ่นน้องจะต้องรีบช่วยรุ่นพี่แล้วล่ะเพราะตอนนี้กุญแจดอกจริงมีเพียงดอกเดียวเท่านั้นซึ่งอยู่ในนี้จะต้องรีบทำการหาแล้วก็มาไข กุญแจแม่กุญแจนี้ให้ออกรุ่นพี่ก็จะได้เป็นอิสระจากการถูกจับรวมกับผู้ร้ายเมื่อสักครู่นี้เราจะเริ่มต้นที่ใครก่อนดีทีมนี้ออกมาเลยครับ ตูมตามก่อนนะครับ อ่าตูมตามนะฮะ พร้อมแล้วเอาเลยครับเลือกกุญแจ แก้บอกขอปลาไหลออกมาด้วย ไม่ออกครับ ทีมต่อไปจูเนียร์ รีบหายเร็ว ไม่ออกครับคนต่อไปซิเว่ เซเว่โซโซ เร็วเร็วเร็ว ระวังระวังตู้ปลาล้มนะครับลูก เร็วรุ่นพี่กรีดร้องเร็วรุ่นน้องจะได้ช่วย
ไม่ได้เดี๋ยวไปหยิบเองแล้ว
ด่วน พวกเราหลับนอนก่อนไหม
อ่ะซีวีไม่กล้าห้ามคนอื่นเลย พี่เอกพูดหน่อยไม่กล้าซีวีไม่กล้าพี่เอกพูด
ใช่เลยครับ ซิวี่ไม่กล้านะครับส่งเนสมานะครับ ไม่ออก ใครมาดี น้อง อ่ะ ไม่ออก แอปเปิ้ล
ไม่ต้องกลัวมันเหมือนงูนั่นแหละ ไม่ต้องกลัวมันเหมือนงูนั่นแหละจริงๆ
ถ้า ยังไงทุกคนต้องหยิบนะครับ ถ้าไม่หยิบ ก็ต้องหยิบ แอปเปิ้ลสู้ๆลูก แก้วเป็นไงบ้างแก้วจะหยิบเองไหมครับ แก้วบอกขอหยิบเอง แล้ว เดี๋ยวแอปเปิ้ลพี่ๆเขาเก็บแล้วแล้วแล้ว ไม่ใช่ ไ
วาง วาง วางก่อนวางก่อน
ไม่ออก
แอมก่อน มาที่แอม
ไม่ออก เอเว่แล้วล่ะ อุ้ยตายแล้ว ว้ายค้างคาอยู่ในนี้อันหนึ่งอ่ะ ตายแล้วหล่นไปอีกแล้วว่ะ อันไหนแล้ววันนี้ซิเว่ เซเว่ต้องเป็นคนหยิบนะครับเพราะมีดอกเดียวที่เป็นของจริงถ้าซิเว่หยิบไม่ได้พี่ๆทั้งสองท่านจะไม่มีการปลดปล่อยพันธนาการตรงนี้ออกไป
แบ่งแบ่งให้เพื่อนหน่อย เอามา พี่เอกกี้บอกพี่เอกกี้บอกพวกเราต้องรวมพลังสามัคคีช่วยเพื่อนก่อน
พวกเราต้องเอาพลังสามัคคีช่วยเพื่อนหน่อยหลบกล้องนิดนึง ช่วยเพื่อนนิดนึงอ่ะ โซ่โซ่เซเว่โซ่โซ่เซเว่โซ่โซ่ ลองดูก่อนลองดูก่อนใช่หรือเปล่าถ้าไม่ใช่หนูกลับมาหยิบอันนึง ไม่ได้ อ่ะน้องๆเรามาขอโทษปลาไหลก่อนเร็วเราขอบคุณนะฮะที่ให้นะเราไม่นั่นแล้วเร็วๆเร็วรีบเก็บปลาไหลก่อนเร็วสงสารซะ
พี่เอกพี่เอกบอกว่าเดี๋ยวท้ายรายการเราจะปล่อยปลาไหลด้วยกันอ่านี่เราซื้อไปทำบุญจากตลาดอ่านะ
เออ โอเคเราต้องทำบาปก่อนแล้วค่อยทำบุญโอเค
โอเค แล้วหลังจากนี้ไอหัวกะโหลกออกมานะอ่ะพี่เอกเข้าเอกกี้ครับ ห้าสี่สามสอง
เราได้ปลดปล่อยรุ่นพี่เรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราท้ายรายการเดี๋ยวเราก็จะนำไปปล่อยปลาไหลกันเนาะเราก็ซื้อมาทำบุญนะฮะก็ขออภัยด้วยนะปลาไหลลูก นะโอเค ใครเป็นคนจับเธอสองคนมาเนี่ย เออ แล้วเขาคือใครโอ้ตายแล้ว เขาคือใครอ่ะตกลงว่าจะมาเฉลยตัวหรือเปล่า ใครอ่ะใครมาจับคุณไว้ทำไม
อยู่ไหนเนี่ยฮะอยู่ไส
แกคุณไม่รู้เลยว่าเขามาจับคุณทำไมอ่ะ แก ว้ายมาแล้ว อ้าน่ากลัวจะมาจับเราหรือเปล่า จะมาจับเราหรือเปล่าอะ
พี่เจ้าเก่งมากที่สามารถเปิด โดย พันธนาการนี้ได้ เออร้อนเหลือเกิน
โถใส่ใส่เองถอดไม่ได้กันล่ะ
เราจะบอกว่า ผู้ที่ชนะ
ผู้ที่หากุญแจเจอใช่ไหม
รอดตัวไป
ครับ
แต่ผู้ที่แพ้
ผู้ที่แพ้ต้องโดน
จะต้องพบกับการลงโทษที่แสนสาหัส และน่ากลัวกว่าการประหารชีวิตด้วยหัวสุนัข